สมาชิกกลุ่มชิงซุยหายไปไหนกันหมด หรือจะเป็นเหมือนคนของเราขอรับ ติดอยู่ตรงไหนสักที่แล้วออกไม่ได้งั้นหรือ คุณชาย มีอะไรงั้นหรือคุณชาย เอ๊ะ คุณชายท่านกำลังทำอะไรนะ เออมีคนตาย คุณชายตอบข้าหน่อยสิ หรือศพพวกนี้เป็นสมาชิกของกลุ่มชิงซุย บางศพดูเหมือนจะแตกต่างไป เอ๊ะ วิญญาณงั้นเหรอ อะไรกัน มันชี้อะไร มีอะไรอยู่ด้านล่างงั้นเหรอ อ้า เขามาแล้ว คุณชายมีอะไรใต้น้ำงั้นหรือ มีศพ ว่าไงนะ น่าจะเป็นคนของกลุ่มชิงซุย มีศพแปลกๆสองสามศพที่ถูกเขียนอักขระ มือป่าเผิงรีบส่งคนไปเถอะ และส่งคนไปดูก้อนหินที่มัดเท้าศพเหล่านั้นด้วย ชีหลิวรีบไปตามหาคนที่ว่ายน้ำได้ ลงไปนำศพขึ้นมาทั้งหมด ขอรับ คุณชายกล่าวถึงหินบอกให้พี่น้องเราให้ความสนใจด้วย ขอรับหัวหน้า ในฐานะผู้ผ่านสงครามข้าว่ากลุ่มชิงซุยทั้งหมดจะไม่ถูกทำให้เป็นภาชนะวิญญาณ เทพเจ้าแห่งการพ้นทุกข์ผู้แผ่ซ่านไปทั่วทิศทั้งสิบได้ใช้พลังอันยิ่งใหญ่อยู่เป็นนิจเพื่อช่วยเหล่าสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากการหลงทางสรรพสัตว์ทั้งหลายย่อมไม่รู้เดือนรู้ตะวันเยี่ยงคนมืดบอดข้าพเจ้าไร้ซึ่งจุดหมายข้าพเจ้าไร้ซึ่งขอบเขต คุณธรรมหยิน หนึ่งพันแปดร้อยแปด แต้ม หัวหน้ากู้ร่างทั้งหมดมาแล้วขอรับ และสิ่งนี้ถูกขุดขึ้นมาจากหินที่อยู่ตรงใต้เท้าของศพขอรับ นี่มัน แผนที่เมืองฉางมันถูกทำเครื่องหมายไว้ด้วย ดินปืน ข้าจะสั่งให้เจ้าหน้าที่ค้นหาขอบคุณท่านทั้งสองสำหรับคืนนี้ข้าต้องขอตัวลา สมาชิกกลุ่มชิงซุยได้ทิ้งเบาะแสว่าดินปืนถูกฝังไว้ที่ใด งานวัดเริ่มขึ้นแล้ว น้ำเป็นของเหลวสีดำ ซึ่งสามารถดักจับวิญญาณของผู้คน และไม่สามารถเกิดใหม่ได้อีกตลอดกาล ก่อนจากการข้าขอบอกกับผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นพิเศษให้จัดการศพของชิงซุยอย่างปลอดภัย เพื่อตอบแทนบุญคุณที่ช่วยเหลือเขตฉางของเรา ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของทางการโปรดกลับไปและพักผ่อนโดยเร็วเถิดท่านทั้งสอง ฆาตกรที่สังหารหมู่กลุ่มชิงซุยนั้นโหดร้ายเกินไปมือปราบเผิงอย่าปล่อยเขาไปล่า คุณชายไม่ต้องกังวล ยังไงก็ตามงานวัดเขตฉางของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเหตุใดท่านทั้งสองไม่ไปชมต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่วัดดูหน่อยล่ะ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ลือกันว่าสามารถชมได้วันนี้งั้นเหรอ เช่นนั้นเราขอตัวลา โอ้ยโอ้ยแม่ ตาแก่รอข้าอาบน้ำแล้วเราจะไปชมต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กัน น้องชายเป็นอะไรไปเฮ้ยเลิกแทะหัวเขาสักทีผมยิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า เขียนยานทองคำหมื่นตำลึงแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว เฮ้อทำอย่างกับพ่อขาเล่ กระดาษยันถ้าพูดถึงแต้มคุณธรรมหยินมันจะทะลุ สองพัน แต้มแล้วกระดาษยันของตาแก่นี่จะผนึกได้ไหมนะ เอาไปซุกไว้ตรงไหนเนี่ย เจอแล้ว ผนึก สำเร็จแล้ว แสงไม่หายไปมีสิ่งผิดปกติกับกระดาษยันนี้เหรอ มันคืออะไรกันแน่ นี่มันอะไรทำไมเหมือนความเหนื่อยล้าที่สะสมทั้งคืนมาหายไปหมด ยานี้ฟื้นฟูร่างกายคนได้ด้วยสินะว้าว มันใช้แต้มคุณธรรมหยินไปเท่าไหร่เอ่ย สัมผัสปาน แต้มคุณธรรมหยินเหลือแปดร้อยห้าสิบแปดแต้ม อ้า หนึ่งพัน แต้มของข้า โคมไฟดูโคมไฟบะหมี่จ้า เอาไหมผลไม้เคลือบน้ำตาล เท่าแก่บะหมี่เพิ่มอีกสองชาม ได้เลย หลังจากกินเสร็จเราก็ไปดูต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่โด่งดังกันเถอะก็ดี ที่นี่คนเยอะเกินลุงงี้น่าจะนอนสบายๆอยู่บ้าน อย่าเหยียบเสื้อคลุมเต่าของข้าสิวะนี่เป็นสิ่งเดียวที่ข้ายังไม่ได้ซ่อมแซมเลยนะเว้ย เฮ้ยแล้วใครขโมยรองเท้าข้าไปวะเนี่ยรองเท้าข้าอยู่ไหน ทุกคนเข้าแถวอย่าแย่งกัน ใครกินปลาท้องโกของข้าไปวะเนี่ย เอ๊ะคุณชาย ท่านมาชมงานวัดด้วยเหรอนี่เสมียนเล็กๆน้อยๆที่ให้ดาบกับข้านี่ ไม่จำเป็นต้องเบียดแย่งกันแล้วตาแก่ไปทางประตูหลังกันเถอะประตูหลังประตูหลังอะไรกัน คุณชายจินอัน มาแล้วมาแล้ว คุณชายจินอันข้าได้ยินมาว่าเมื่อคืนท่านตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายด้วย ข้าคิดว่าท่านจะมาไม่ได้ซะแล้ว เจ้ายังคุยเก่งเช่นเคย ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณสำหรับคำชมขอรับ กูประชดหน้า คุณชายได้เห็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือยัง จะว่ายังไงดี จนตอนนี้เห็นแต่หัวคน ว่าแต่เถอะพี่ชายช่วยพาข้าไปดูหน่อยได้ไหม ปล่อยข้าจัดการเอง ข้าจะพาท่านไปที่ห้องโถงด้านข้างที่ยังไม่เปิดขอรับ เยี่ยม เราจะไม่สร้างปัญหาให้เจ้าใช่ไหม หากเจ้าทำเช่นนี้ คุณชายท่านไปอยู่ที่ไหนมา ท่านไขคดีที่ยังไม่คลี่คลายได้มากมาย และตอนนี้สถานะของท่านก็แตกต่างไปนานแล้ว แต่เกิดอะไรขึ้นกับพวกท่านเมื่อวานนี้หรือขอรับ หัวหน้าของเราสั่งให้คนค้นหาทั้งคืนทั่วเมือง และเราไม่รู้ว่าพวกเขากำลังมองหาอะไรกัน มีเรื่องนิดหน่อยนะไม่ขอพูดถึงดีกว่า อะไรกัน มือปราบเผิงไม่เปิดเผยเรื่องดินปืน ดูเหมือนว่าเขาไม่ต้องการให้ทุกคนตื่นตระหนก นั่นไงล่ะ นี่คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ นี่คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขอรับ เหมือนกับบริกรร้านนั้นพูดไว้ไม่มีผิด ของข้า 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 เอามาให้ข้า นี่ใบของข้า ใบนี้ของข้า ตาแก่ท่านเคยเห็นไหม เฮ้เฮ้ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ยาฮู ปล่อย ปล่อย ปล่อยทุกข์ปล่อยโศก มันบ้ามากที่คนจำนวนมากบูชาต้นไม้ น้องชาย ดูสิ ข้าได้ของดีมาด้วย เพียงเขียนชื่อและความปรารถนาของเจ้าลงไป และโยนมันไปบนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ความปรารถนาของเจ้าก็จะสมหวัง ตาแก่ ท่านเป็นเต่าแต่กลับยังมองไม่ออกเรื่องแบบนี้อีกเหรอ หือ ก็จริงแฮะ นี่ข้าเป็นอะไรไปเนี่ย ข้าคงถูกล้างสมองโดยเจ้าเด็กส่งของนั่นแน่ ไปกินบะหมี่กันเถอะ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี่แปลกและชั่วร้ายจริงๆ ยานี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์และฉันไม่รู้สึกเหนื่อยหลังจากฝึกฝนมาหลายชั่วโมง เนื่องจากยานี้มีผลในการป้องกันวิญญาณ จึงเป็นผลดีกว่าที่จะใช้มันเพื่อฝึกฝนถอดจิตวิญญาณออกจากร่าง บันทึกชีวประวัติความลับเต่าอวัยวะทั้งห้า วิธีถอดวิญญาณคือหายใจเข้าและหายใจออก สรรพสิ่งมีลมหายใจไม่ว่าจะเป็นวิญญาณชั่วร้าย ความแค้นหรือวิญญาณหลังความตาย ล้วนถูกทิ้งไว้ตามลมหายใจ ร่างกายเหมือนตกลงไปในแม่น้ำ มันเย็นมาก อาจารย์ หือ นี่คือวิญญาณออกจากร่างงั้นเหรอ สำเร็จหรือเปล่านะ เฮ้อหล่อเกินเบอร์จริงๆ เฮ้เฮ้ หล่อวัวตายควายล้มเลย บันทึกบอกว่าวิญญาณเปราะบางดังนั้นอย่าพัดพาฉันไป เอ๋ไม่หนาวแล้วแฮะ หันหน้าสู่ทะเลฤดูใบไม้ผลิที่อบอุ่นและดอกไม้กำลังบาน เอ๋ทำไมอยู่ๆถึงนึกภาพลูกกำลังต้องการนมอยู่นะนี่ฉันกลายเป็นพ่อของตัวเองไปแล้วงั้นเหรอ ยังไงก็ตามมันเป็นเครื่องรางของขลังที่คู่ควรกับอาวุธวิญญาณ ตามที่คาดไว้ไปไหนมาไหนได้สะดวกดี ฉันไม่รู้ว่าถ้าออกไปข้างนอกจะเป็นยังไง ทะลุแฮะ ออกมาได้จริงๆด้วย สว่างอะไรเบอร์นั้น ดึกมากแล้วไอ้แก่ยังทำอะไรอยู่ เออ นี่คือกระดาษยันที่ไอ้แก่นี่อยากจะเอาไปตั้งแผงขายในสายตาของวิญญาณมันเห็นเป็นแบบนี้นี่เอง หือยันซ่อนที่ผืนรองเท้าไอ้แก่นี่ไว้ใจไม่ได้จริงๆ เออ โชคอย่างดีที่ไม่มีหุ่นระเบิดซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกง ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์บะหมี่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อ้อ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ ฉันไม่ได้คำนึงถึงตาแก่นี่เลยเอาล่ะ ใช้ประโยชน์จากข้อเท็จจริงที่ว่าไม่มีใครไปดูว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ตอนกลางคืนเป็นอย่างไร หรือนั่นมันเจ้าหน้าที่กองปราบนี่ พวกเขากำลังทำอะไร เอ๊ะ นี่มันตกอยู่ในภวังค์ของผีชนกำแพง ข้างหน้าเป็นโรงเรือของกลุ่มชิงซุยหรืออาจจะเป็นหุ่นกระดาษ กลุ่มชิงซุย แปลกจังก็ไม่มีหุ่นกระดาษแล้วเจ้าหน้าที่กองปราบตกอยู่ในภวังค์ได้ยังไงกัน หือ ใครกันเป่าสูน่ากลางคืนแบบนี้หูแทบแตก สูน่าเครื่องดนตรีประเภทเป่าของจีน เอ๋ ของขึ้นเลยนะเว้ยคว้างบ้าอะไรมาที่ฉันแกไม่ได้อือเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์แน่ เอ๋ โคตรจะสยองเลย เออ นี่มันวิญญาณของกลุ่มชิงซุย หือ เฮ้ย โดนเจอแล้วไง ข้าไม่รู้ว่าจิตวิญญาณดั้งเดิมของผู้ที่เป็นอมตะตนไหนอยู่ตรงนั้น เหตุใดท่านไม่ออกมาเผยโฉมให้เราสองคนได้เห็นหน้าค่าตาหน่อยล่ะ อยากจะต่อรองเหรอ เป็นผู้ที่มาจากยมโลกงั้นหรือ ขอให้ผู้เป็นอมตะออกมาพบเราหน่อยเถอะ ดูท่าจะไม่รอดแฮะ จิตวิญญาณมั่นคงไม่เกรงกลัวต่อการลุกลานลมน้ำไฟและแสงในโลก ผู้เป็นอมตะจริงๆด้วย ท่านผู้เป็นอมตะไม่ใช่คนท้องถิ่นสินะ ข้าคุ้นเคยกับเต่าทุกแห่งในเมืองฉาง แต่ข้าไม่เคยพบเห็นผู้เป็นอมตะเลย พูดมากซะจริง ไอ้อ้วนข้างๆนั่นมีอะไรจะถามไหมนะ คารวะท่านทั้งสอง ข้านั้นเรียนรู้จากเต่าอวัยวะทั้งห้า แท้จริงแล้วข้าไม่ใช่ชาวเมืองฉาง ความสุภาพขนาดนี้ไม่น่าจะทำให้เป็นศัตรูกับมันนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะหลีกเลี่ยงท่านก่อนหน้านี้ ข้าแค่กลัวว่าจะรบกวนการทำธุระของท่านทั้งสอง กลายเป็นว่าผู้เป็นเซียนอมตะเพียงแค่เดินผ่านมาเท่านั้น เช่นนั้นท่านไม่จำเป็นต้องสุภาพ เราสองคนเป็นเพียงผู้ล่อลวงภูตผีวิญญาณที่โดดเดี่ยวเหล่านี้ไปสู่การเกิดใหม่ ฟ้าร้อง ท่านเป็นผู้อมตะเมื่อเห็นว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเช่นนี้ ผีเหล่านี้ไม่สามารถต้านทานพายุฟ้าฝนคะนองทั้งสามได้ เช่นนั้นเราต้องไปก่อน ดะเดี๋ยว เอ๋ไปแล้วงั้นเหรอ ข้าอยากจะถามเกี่ยวกับระบบของข้าสักหน่อย อ้อ หือ เกิดอะไรขึ้นกัน ข้ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย พอออกไปปุ๊บเจ้าหน้าที่กองปราบก็ดูปกติปั๊บ เราไปที่สูงๆชมวิวทัศน์ดีกว่า นี่คงเป็นอาคารที่สูงที่สุดในเมืองฉาง ถ้าอยู่ในนั้นอาจจะสามารถเห็นได้ว่ามีความผิดปกติอื่นๆในเมืองหรือไม่ ไม่นึกว่ากลางคืนหมอกจะหนาจริงจังขนาดนี้ โชคดีที่มียันไว้คุ้มครอง มิฉะนั้นคงบินได้ไม่ถึงหนึ่งเมตร ฮู้ เป็นวิญญาณเหนื่อยขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เอ๋ นี่มัน คนโบราณเข้านอนกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ มืดสนิทเลย อะไรล่ะนั่น กระจกแปดเหลี่ยมมันยังไงกันแน่ มีมนต์อย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นกัน มันดับไปแล้ว กระจกถูกสาดด้วยเลือดสีดำ เมื่อกี้คงเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่สะท้อนกระจก ใครมันที่โหดเหี้ยมจงใจทำร้ายเมืองกันนะ พรุ่งนี้ต้องบอกมือปราบเผิงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว เมืองถูกทำลายและฉันเกรงว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น ทำไมรู้สึกแปลกๆแบบนี้เนี่ย เอ๋ นั่นมันเสียงทอยลูกเต๋าไม่ใช่งั้นเหรอ มีบ่อนอยู่ในเต่านี้ด้วยงั้นเหรอ มาเลยมาเลย ตอมตอมเร็วเข้าเร็วเข้ามาเดิมพันเร็วเข้า เปิดแล้วนะ สูง เป็นไปไม่ได้ ขออีกรอบ เอาอีกครั้ง แปลกจัง ชั่วโมงนี้คนเล่นพนันกันเยอะขนาดนี้เลยงั้นเหรอ เอางั้นก็ได้ มาเล่นกันใหม่ โกงนี่ เก้าในสิบของการเดิมพันจะแพ้ซึ่งแย่เอามากๆ หือ นั่นมันใบของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ สูง นักพนันพวกนี้กำลังกลืนกินสามจิตและจิตวิญญาณของพวกเขาเอง สูง ข้าหมดหน้าตัก สามวิญญาณและเจ็ดวิญญาณ สามวิญญาณ วิญญาณฟ้า วิญญาณดิน และวิญญาณชีวิต เจ็ดวิญญาณหมายถึงดีใจ โกรธ เศร้า รัก หลายโลภ อ้อ อะไรวะเนี่ย ออกตามอีกแล้ว มีคนเป็นลม จินกวนมันอีกแล้วเหรอ แกล้งหน้ามืดหลังเสียเงินนี่มันเร็วจริงๆ หลีกไปดูท่ามันจะแกล้งไปอีกนาน ลุกขึ้นมา อยู่แซงทำเป็นตายเสียที ไม่ใช่ อ้อ เขาตายแล้ว วิญญาณของเขาถูกดูดออกไป คนพวกนี้ไม่รู้ตัว หรือมีเพียงสภาวะวิญญาณเท่านั้นที่จะเห็นมันได้ ต่อต่อ ช่างน่าผิดหวังเหลือเกิน ปล่อยเขาไป ในสายตาของพวกเขาใบไม้ต้นไม้นั่นกลายเป็นเหรียญทองแดงจริงๆแล้ว สามวิญญาณและเจ็ดวิญญาณก็แลกเปลี่ยนเป็นเหรียญทองแดงของพวกเขา ในบ่อนมีใบต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ใช้แทนเงิน หรือว่าใช้กันทั่วทั้งเมืองกันนะ ไปดูกันเลยดีกว่า บ้านจางหยวน ตระกูลจางหยวนไว้ ไอ้แก่นี่มันห่วงย่ามากกว่าหน้าตาได้ยังไง ห้องนอนเต่าเฉิน แปลกจริงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เติบโตในเมือง มันถูกบูชาด้วยเครื่องหอมทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ว่าจะมองอย่างไร มันควรจะเป็นต้นไม้แห่งหยาง มันจะดูดวิญญาณของผู้คนได้ยังไง หรือว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเป็นเรื่องมหัศจรรย์ชั่วข้ามคืน หรือเป็นต้นไม้ปกติในตอนกลางวัน ตกกลางคืนเปลี่ยนจากต้นไม้หยางเป็นต้นไม้หยิน สภาวะวิญญาณสามารถเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ มีคน กำลังเขียนอะไรกัน ไกลเกินไปมองไม่ชัดเลย แต่ผู้เฒ่าคนนี้ดูไม่ค่อยเหมือนนักปราชญ์เสียเท่าไหร่ การสลายตัวของกระดูกน่าจะหมายความแบบนี้นะ หือ เขาจับผู้กันแบบไหนกัน เอ๋ สลาย อันตรายเกินไป ถ้าหายไปเราน่าจะตายไปด้วยกลับก่อนดีกว่า เรื่องของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ปล่อยไว้ก่อนละกัน แบ๊แบ๊ มันแหกปากขนาดนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยหรือไง ตาเท่าอ้า ใครตีข้าวะเนี่ยน้องชายเองงั้นเหรอ เจ้าตีข้าทำไมเนี่ย ยันนี้ขายยังไงงั้นเหรอ แผ่นละสามเหรียญทองแดง ไม่ต้องไปขายที่วัดแมนมูหรอกข้าซื้อมันทั้งหมดเลย ตกลงเยี่ยมเร็วจัดเลย น้องชายเจ้านี่ยอดเยี่ยมจริงๆข้าจะเลี้ยงซุปเกี๊ยวให้เจ้าภายหลังละกัน ไหนดูสิ ตาแก่ท่านไม่สงสัยเลยหรือว่าเหตุใดข้าถึงซื้อยานของท่านและไม่ให้ท่านไปวัดแมนมูน่า อย่าถามคำถามในเรื่องของมนุษย์เลย แม้ว่าลูกพ่อจะรักกันเพียงใดบางครั้งบางคราวก็อาจจะน้อยใจกันสักครั้งในชีวิตเป็นเรื่องธรรมดา ช่างความสัมพันธ์พ่อลูกเธอ เจ้าอยากกินซุปเกี๊ยวอะไรล่ะ ท่านทั้งสองช่างบังเอิญเสียกระไร อรุณสวัสดิ์มือปราบเผิง ขอบตาค้ำมือปราบเผิงหนักมากเลยสินะ เป็นเพราะคดีของกลุ่มชิงซุยยังไม่ได้รับการสืบสวนใช่หรือไม่ เรื่องนั้นจบไปแล้วแต่เรื่องแปลกๆมันมีเยอะเกินไปข้ากลัวมีเหตุต่างๆเลยนอนไม่หลับมาสองวันแล้ว มือปราบเผิงหากท่านมีเวลาลองตรวจสอบรอบๆเมืองฉางซี่มีสิ่งแปลกๆมากมายที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ ขอบคุณคุณชายมากที่แจ้งเตือนข้าจะจำมันไว้ อย่างไรก็ตามมือปราบเผิงเมื่อคืนได้รับเหตุนักพจน์เสียชีวิตกระทันหันหรือไม่ มีขอรับ แต่ข้าไม่ได้รับผิดชอบในคดีนี้คุณชายจินอันรู้จักผู้วายชนงั้นหรือ ไม่หรอกข้าแค่ถาม ดูเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องปลอมที่เหรียญทองแดงดึงดูดจิตวิญญาณของผู้คน มือปราบเผิงท่านทำงานในเขตฉางมานานแล้วสินะท่านรู้จักวัดแมนมูและต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มากน้อยแค่ไหน วัดแมนมูงั้นหรือ ข้าอ่านพงศาวดารของเมืองนี้และเล่ากันว่าครั้งหนึ่งเมืองฉางมีขงจื้อผู้เก่งกาจทั้งทางบูและทางบุญแต่ต่อมาเพื่อขับไล่ชาวต่างชาติเขาได้เสียชีวิตในสนามรบ ดูเหมือนว่าการสร้างวัดแมนมูจะเกี่ยวข้องกับขงจื้อผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้ แล้วเหตุการณ์อัศจรรย์ของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เมื่อสิบปีก่อนล่ะ สิบปีที่แล้วข้าไม่ได้ทำงานในเขตฉางขอรับข้าได้ยินมาว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับหลายราชวงศ์และมันก็เป็นต้นไม้อายุพันปี นับพันปีเช่นนั้นเรื่องต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถชี้แจงได้ในชั่วข้ามคืนสินะ เอ๊ะทำไมเมื่อคืนเราไม่ออกจากร่างแล้วไปถามเจ้าสองคนนั้นเนี่ย อ้าซาลาเปานึ่งของข้าไปไหนหมดแล้วเนี่ย ช่วงนี้วุ่นวายเสียจริง ท่านเต๋าเฉินท่านขายกระดาษยันให้ข้าเพื่อปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายได้ไหม มือปราบเผิงข้าจะให้ท่านหนึ่งแผ่น ไอ้นี่เหมาหมดไปแล้ว คุณชายข้ารับไว้ไม่ได้หรอกมันเป็นของซื้อของขายให้ข้าได้ซื้อมันเถอะ มือปราบเผิงนี่ท่านเป็นบุคคลตัวอย่างจริงๆ ท่านก็ยกยอข้าเกินไป เช่นนั้นมือปราบเผิงให้ข้าห้าทองแดงเป็นพอแลกกับยันพวกนี้เป็นไง ขอบคุณคุณชายสำหรับการซื้อขายข้าต้องขอตัวลา ขอให้โชคเข้าข้างท่านมือปราบเผิงเดินทางปลอดภัย หากข้ารู้เร็วกว่านี้ข้าคงขายห้าทองแดงไปแล้วเหมือนกัน เงินนั้นหายากรู้ไว้ซะท่านรู้สึกเหมือนสูญเสียเงินล้านสินะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมยันถึงไหม เหรียญทองแดงกลายเป็นใบของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ คุณธรรมหยินแปดร้อยห้าสิบเก้าคะแนน เหรียญทองแดงจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพิ่มแต้มคุณธรรมหยินงั้นเหรอ?